สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับบีหรุซังอีกแล้วนะครับวันนี้บีหรุซังกับยายาก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนนะ
เราจะไป Galway กันค่ะ
Galway ใช่ไหม Galway มันคืออะไรเหรอ
มันก็คือเมืองเล็กๆ น่ารักน่ารักเมืองหนึ่งที่อยู่ริมชายทะเลค่ะ
ชายทะเลนะครับอยู่ฝั่งด้านตะวันตกของ Ireland นะครับ เขาบอกว่าเท่าที่เช็คดูแล้วจะประมาณ200 กิโลเมตรนะครับจากดับลินนะครับตอนนี้บีหรุซังกับยายาก็เลยมารอที่ ป้ายรถเมล์ที่ดับลินนะครับวันนี้บีหรุซังกับยายาซื้อตั๋วของ City Link นะครับบริษัท City Link ราคานี่21 ยูโรนี่21 ยูโรนะครับ21 ยูโร2คนนะครับจริงๆคนละ10 เท่าไหร่ 10.5 ยูโรถ้าเกิดสมมุติซื้อผ่านทางเน็ตนะจะได้ลดราคานะครับแล้วก็เดี๋ยวทางนู้นก็จะมีพี่คนไทยชื่อพี่เอื้องนะครับคอยรับเราอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไปให้พี่เอื้องเป็น tour guide ใน Galway ให้เราเดี๋ยวไปดูว่า Galway จะมีอะไรนะครับ
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
นี่นะครับอันนี้ก็คือป้าย City Link นะครับ นี่ Express Non-Stop Service to Galway นะครับแค่2 ชั่วโมงครึ่งนะครับบีหรุซังขึ้นเที่ยวที่ 9:45 ครับแล้วก็จะไปถึงที่ Galway ตอนเที่ยง 15มี Wi-Fi บนรถให้เล่นด้วยมีห้องน้ำด้วย นี่บีหรุซังก็ถึง Galway เรียบร้อยแล้วนะครับลงจากรถบัสคันนี้ นี่เลยพี่เอื้องของเรา นี่หน้าสถานีรถบัสนะครับดูสี่แยกข้างหน้าก่อนให้ดูบรรยากาศ Galway เขาบอกเป็นเมืองเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเมืองจะมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นอะไรครับพี่เอื้อง
ตรงนี้เรียกว่า I Square เป็นแบบว่าศูนย์กลางของเมืองเล็กๆ ตรงนี้ก็คือถ้ามีพวกเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าอีสเตอร์เนี่ยก็จะตั้งเต็นท์
อ๋อต
ขายของ
รงกลางลานนี้เลยนะ
ใช่กลางสนามหญ้าเนี่ยแล้วก็คือสถานที่สำคัญพวกติดต่อราชการเนี่ยก็จะอยู่รอบๆ I Square นี่แหละ
อ๋อ นี่มี ประติมากรรมชิ้นเอก บวกด้วยสถาปัตยกรรมไม่ใช่สีอะไรจิตรกรรม ชิ้นเอก <laughs> สีเขียวๆ อยู่หน้าธงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็น must see เราก็มา see ละ นี่อันนี้ก็เป็นธงหน้า I Square นะครับ มีชื่ออะไรก็ไม่รู้ นี่อันนี้หน้า I Square เป็น must see จาก I Square นะครับเดินตรงมา ก็จะมาถนน Shopping Street นะครับ ข้างหน้าถนน Shopping Street เนี่ยก็จะมีห้างนี่เลยห้างฮารุฮาราชื่อว่า Brown Thomas นะครับอันนี้มีอยู่ในดับลินบีหรุซังเคยโพสต์ลงใน คลิปของถนน Grafton Street แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงข้างในเนี่ยก็จะเป็น แหล่งช้อปปิ้งนะครับเป็นย่าน Shopping Square นี่มีคนมาเล่น เปิดมินิคอนเสิร์ตให้ดูด้วย นี่รูปปั้นอะไรเนี่ย ออสการ์ไว เขาคือใคร โอ้นี่ดูสิข้างๆตึกมี paint เป็นรูป ขาผู้หญิงสวมรองเท้าส้นสูงนี่ด้วย นี่นะครับร้าน Galway Camera นะครับแต่ว่า Dublin Time ตอนนี้เกือบบ่ายโมงแล้ว นี่เราผ่านแมคโดนัลล์ที่ สัญลักษณ์ของร้านเป็นสีเขียวเหลืองนะครับแทนที่จะเป็นสีแดงเหลือง วันนี้มีดนตรีไอริชแสดงนี้ด้วย เฮ้ยดูนี่สิเขาขึ้นไปนั่งได้ไงวันนี้ เขาขึ้นไปนั่งได้ยังไง เขาลอยได้ไงเนี่ยอยากรู้จริง โอ้ยนี่มีอันนี้เขาเรียกอะไร devil เหรอ Evil a devil อันนี้ข้ามสะพานอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย เราเดาว่าคงเป็นแซลมอนอะไรสักอย่าง bridge นี่แหละสะพานดูปลานี่มีคนตกปลาตรงนี้ให้ดูด้วย
มีตรงนู้นด้วย ตรงนู้นก็มีอยู่ตรงต้นเผือกอะ
ใครคนตกปลาเหรอ
ใช่ใช่อยู่ตรงต้นเผือกตรงนั้นน่ะแล้วก็มี
อ๋อเห็นแล้ว เนี่ยเขายืนลงไปกลางแม่น้ำเลยแล้วตกปลา แล้วน้ำนี่ลึกแค่หัวเข่าเองเนี่ยนี่ตรงนี้มีคนตรงนี้ ตกปลาอยู่ นี่คือน้ำข้างนอกสูงกว่าน้ำข้างในใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สะพานนี้นะครับก็อยู่ข้างหน้าโบสถ์ โบสถ์อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าคือโบสถ์อะไร หาข้อมูลอยู่ พี่เอื้อตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่ NUIG
NUIG ย่อมาจากอะไรครับ
National University of Ireland Galway
เป็นมหาวิทยาลัยที่เมืองกาเวนะครับเป็นมหาวิทยาลัยของพี่เอื้องนั่นเอง
อือหือ
อันนี้คือรอบๆตึกอะไรเนี่ย ตึกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ตรงเนี้ยเป็นห้องสมุด <laughs> รู้แค่นี้
อันนี้ห้องสมุด อันนี้เขาเขียนเป็นภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษนะแต่เป็นไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษแน่ๆ ภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่ห้องสมุดก็ห้องสมุด โหดูสิ ห้องสมุดนะอันนี้วันนี้คือวันเสาร์นะครับดูเด็ก มานั่งเรียนนั่งอะไรกันเนี่ย
ปวดหน้าแข็ง
อันนี้คือในห้องสมุดนะ ขยันกันมากเลยดูสิเต็มห้องสมุดไปหมดเลยเนี่ย วันเสาร์แท้ๆอันนี้นี่หน้าป้ายมหาวิทยาลัย National University of Ireland Galway นะครับ เขียนด้วยภาษาอะไรนะเขาเรียกภาษาแกลิกใช่ไหม นี่ อันนี้คือตึกอะไรเนี่ย Student Service ดูเหมือนเป็น traditional ยังไงก็ไม่รู้เนาะอันนี้ถึงหน้าตึกที่เก่าที่สุดของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ยายาเขาบอกว่าเหมือนปราสาทเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ มี รากไม้ติดกับกำแพงเนี่ยต้นอะไรนะ
ไม่รู้ <laughs> เขาเรียกว่า
อันนี้เราเดินเข้าอุโมงค์กัน เดินรอดอุโมงค์มาก็เจอชั้นใน นี่เดินผ่านเข้ามาถึงชั้นในละ
ฝึกไอ้ต้องหันถึงนี้เป็น
มันเป็นปราสาทจริงๆเลยเนี่ย ปราสาทเก่าๆอายายาตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย
เราอยู่ที่ Galway Cathedral ค่ะ
Galway Cathedral นะครับโบสถ์ Galway
ใช่
แล้วโบสถ์นี้มีความสำคัญยังไงเหรออยู่ที่ไหน
มันเป็นโบสถ์ที่ ใหญ่ที่สุด ใน Ireland ที่สร้างเป็นโบสถ์อันสุดท้ายที่สร้างด้วยหิน
โบสถ์สุดท้ายที่สร้างด้วยหินใน Ireland ใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ใหญ่ด้วย
ใหญ่ที่สุด
ไม่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าใหญ่เป็นอันที่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ ร้านนี้ตั้งอยู่บนเป็นเกาะใช่ไหมครับเกาะชื่อว่าเกาะนันไอร์แลนด์ใช่ไหมเกาะแม่ชีใช่ไหม
ใช่ เกาะแม่ชี
ทำไมเขาถึงว่าเรียกเกาะแม่ชีก็ไม่รู้เนาะ
สงสัยสมัยก่อนคงมีแม่ชีอยู่เยอะเนาะ
มา
ก็เอาแม่ชีมาปล่อยเกาะจะได้ไม่ออกไปเที่ยว
แม่ชีก็ถูกปล่อยเกาะอยู่บนโบสถ์ Galway Cathedral อันนี้ <laughs> แม่ชีก็ติดเกาะวันนี้ เลยได้ชื่อว่าเป็นเกาะแม่ชี จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
สร้างเองเลยเนี่ย
ข้อมูลแต่ง
เข้ามาในโบสถ์แล้วนะ โอ้ยโบสถ์ใหญ่มากอะแบบว่าอลังการมากๆ ดูดิคนตัวเล็กๆเล็กๆทั้งนั้นเลยนะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆโบสถ์นะครับนี่ข้างในตัวโบสถ์นะ นี่อันนี้น่าจะเป็นที่เขาทำพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละของศาสนาคริสต์นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นพวกกระจกที่เป็น กระจกสีอะ อันนี้คือด้านหน้านะ อุ้ยมันใหญ่จริงๆเนาะ
หรือว่าผ่านกันมาละกัน
นี่เรามาเจอน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ถามยายาว่ามันศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่ายายาบอกไม่รู้
ต้องเปิดดูถ้ามีน้ำตาเทียนอยู่แสดงว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
ใช่มันก็คือน้ำมนต์บ้านเรานั่นแหละ มีมาเปิดดูหรือยัง
ยังไม่ได้เปิดดูเปิดไม่ออก เฮ้ยเปิด
ไม่เปิดออก ไหน
ของปลอม
ของปลอมไม่มีน้ำตาเทียน
ไม่มีน้ำตาเทียน
ยายาตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เราอยู่ที่ซุ้มประตูนี้นะคะที่
ซุ้มประตูโค้งนี่ใช่ไหมครับ
Galway เป็น ใช่ซุ้มประตูนี้เป็นสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้กับ คนที่เสียสละให้กับสันติภาพแล้วก็ประชาธิปไตยของประเทศ Ireland ค่ะ
ประชาธิปไตยอ๋ อ ได้เป็นซุ้มประตูโค้งอันนี้ <laughs> พอเรา เดินลอดประตูซุ้มโค้งนี้นะครับเราก็มาผ่านสะพานอันนี้ซึ่งข้ามแม่น้ำอันเนี้ย อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ฟราย อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกเหมือนกันนี่แม่น้ำนี่ แล้วก็อีกแล้วเวลาเจอแม่น้ำที่ไหนคนเราก็จะต้องทำอะไร
โยนเหรียญ
โยนเหรียญถูกต้องโยนไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เพื่อให้ได้กลับมาอีกครั้ง
เพื่อจะกลับมาอีกครั้งใช่ป่ะพี่แล้วพี่เอื้องเคยโยนไหม
ไม่ <laughs> ยังไม่เคย
เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของพี่เอื้องที่อยู่บนสะพานนี้
อยู่ไปโดนที่ไหนเนี่ย
เนี่ยอันนี้เป็นห้าง
เก้าอี้สวยมากอ่ะเก้าอี้แบบ ดอกอ่ะ
ดูสิพี่เอื้องแบบว่าทำท่าตื่นเต้นมากเลยทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็เข้ามาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เพียงแต่ไม่เคยเห็นวิวนี้เท่านั้นเอง
แต่ไม่เกี่ยวกับนะ
โอ้ยมีหงส์อันนี้คือ หงส์ใช่ไหมสวอนใช่ไหมเนี่ย ผมทรงสวอนก็คือผมทรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Spanish Arch แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีประวัติยังไงเอ่ย
มันถูกสร้างขึ้นเมื่อปีศตวรรษที่ 16 ค่ะ แล้วก็
ที่16 อ่ะฮะ
ที่เรียกว่า Spanish Arch เนี่ย เป็นเพราะว่ามันสร้างขึ้นเพื่อป้องกันพ่อค้าชาวสเปนที่เข้ามาเป็นพวกแรก
อ่ะฮะ
เนี่ยลักลอบเข้ามา
อ่า
เออ เขาก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบว่า
เป็นด่านป้องกันไงเหรอ
เป็นด่านป้องกันใช่ เพราะว่าพวกพ่อค้ามาทางเรือใช่ไหมเขาก็อาจจะแบบแอบลักลอบเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ อ๋อเหมือนกับว่าจะทุกคนที่ผ่านเข้ามานี้จะต้องผ่านแม่น้ำตรงนี้เข้ามาใช่ป่ะ
ใช
แล้วก็จะมาเจอป้อมตรงนี้เพื่อที่จะตรวจดูว่าเรือลำนี้ถูกหรือเปล่า
่ ใช่
แล้วทำไมถึงชื่อสเปนิช
เพราะว่าคนสเปนเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกที่เข้ามาค้าขายกับคน Ireland
อ๋อก็เลย สร้างว่าสเปนิช
คนไอริสสิใช่
งั้นแสดงว่าพ่อค้าที่แอบลักลอบเข้ามาเนี่ยคือสเปน
ก็คือพวกสเปน <laughs> ถูกต้อง
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ไปดูข้างในกันมันมีอะไรน่าสนใจ
นี่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1584
ไหน นี่นี่นี่ นี่เลย1584โหลมแรงมาก
อุ้ยยังมีเศษซากปรักหักพัง
ไหนไหนไหน เศษซากปรักหักพัง ของเก่าวะของเก่าจริงใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วเขาคงบูรณะใช่ไหมเนี่ย เดินลอดซุ้มประตูโค้งมานะครับ ก็จะมี ร้านอาหาร ร้านอาหารนี้คิดว่าน่าจะอร่อยเหมือนกันเพราะว่าดูสิ รางวัลเต็มไปหมดเลยเนี่ยรางวัลบริสโตนเต็มไปหมดเลย กี่อันก็ไม่รู้เนี่ย ร้านนิโม
พี่เอื้อง มาทานเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อพี่เอื้องมาทานที่นี่เมื่อวานนี้
ใช่หมดไป40ยูโรพี่เอื้องบอก
อร่อยไหมพี่เอื้อง
อร่อย อร่อย
อร่อยนี่แล้วเราก็เดินมาเจอร้านอาหารไทยชื่อว่าไทยการ์เด้นนะครับอยู่ที่ Galway ไทยการ์เด้น แต่ตอนนี้เขายังปิดอยู่มันยังกลางวันอยู่
แล้วลองเดินผ่านดูเมนูก่อนได้
นี่อันนี้เรากลับมา ในซอยของ city center อ
ตรงนี้นี่จะบาร์ทั้งสองข้างเลยนะ
ีกซอยหนึ่ง อันนี้มีแต่ร้านอาหารทั้งสองข้างเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้
แต่ร้านอาหารเต็มไปหมดเลย
พี่ต้องรู้ไหมว่าใน Galway เนี่ยมันจะมีเทศกาลหอยนางรมด้วย
เออเคยได้ยิน
เทศกาลหอยนางรมใช่ไหม
ใช่สนใจใช่ไหม
อุ้ยยายาเข้าไปอยู่นั้นทำไมอ่ะ
เราจะไปดูโบสถ์นิโคลัสกันค่ะ
โบสถ์นิโคลัสเคจหรือเปล่าดิเพราะเราอยู่ในเคจ
<laughs> ไม่ใช่
โบสถ์นิโคลัสนี่คือเป็นยังไงหรอ
โบสถ์อันนี้นะคะเป็นโบสถ์ที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเคยมาอธิษฐานขอพรก่อนที่จะออกเดินทางสำรวจโลกใหม่ด้วย
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่ค้นพบอเมริกาใช่ป่ะ
ใช่ใช่เขาเคยมาขอพรที่นี่ด้วย
เขาเคยมาที่นี่ด้วยโอ้ยวันนี้เราเดินตามรอยเขาเลย เรามาขอพรให้เราได้ไปอเมริกาอีกบ้าง <laughs> โบสถ์เซนต์นิโคลัสนะครับนี้ ในโบสถ์เหมือนกับเขาเพิ่งจะมีงานอะไรสักอย่างแล้วเพิ่งจะเลิกนะ หรือเขากำลังจะเริ่ม
เหมือนเขากำลังจะเริ่มเลยอะ
เหมือนเขาจะกำลังจะเริ่ม ถ่ายดูรอบๆที่นั่นเนี่ย